คลิปนี้นะครับเราพามาชม บ้านนะครับสไตล์แบบบ้านอีสานนะฮะบ้านไม้ แล้วก็ที่นี่เขาเป็นรีสอร์ทนะฮะชื่อว่าเฮือนกาฬสินธุ์-สวนดอนธรรมนะฮะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เลยถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวพาไปชมบ้านหลังนี้ครับข้างบนหน้าตาเป็นยังไงนะครับเห็นข้างนอกเป็นแบบนี้ข้างบนติดแอร์นะครับอยู่สบายเลย เนี่ยหลังนี้ก็มีแอร์ครับเห็นไหมใต้ถุนมีติดเครื่องแอร์
มันจะติดแอร์ได้ แลดูมีช่องมีรู
นี่รีสอร์ทนะครับเนี่ย
โอ้มีตู้เย็นด้วย
มีรีสอร์ทด้วยโอ้โห
850
นี่ครับ หลังนี้850เองเหรอเนี่ย
เพิ่งเปิดแอร์ คนเนี่ย800เนี่ย
โอ้โห
เพิ่งเปิดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ครับ
เอาขึ้น
ขออนุญาตชมนิดนึงครับ
ดูได้ค่ะ ไม่นอนได้กี่คนครับ
พี่ใหญ่หนูขออนุญาตพี่ใหญ่เก็บข้าว
สี่คนก็ได้ ได้ชัวร์ เราก็ส่งให้อยู่แล้ว
โอ้ยนั่นห้องน้ำอยู่นู่นแล้วนี่ห้องนอน
นะครับ
ขออนุญาตชมหน่อยครับโอ้โหนี่ ตู้เย็นอยู่ข้างนอกนะครับ
ห้องน้ำเขาไม่เข้าสองคนเลยเข้าเยอะ
ประตูเปิดแบบพับอย่างนี้นะนี่ เปิดขึ้นมาปั๊บโอ้โห เป็นห้องนอนติดแอร์นะครับนี่
สี่คนก็ได้ฮะ
มีพัดลมด้วยมีแอร์ด้วยนะฮะ
คิดเพิ่มไหม
แอร์ติดอยู่นี่นะครับ
แต่ว่า
มีปลั๊กไฟให้
ค่าอาหารต่างหากอยู่แล้วใช่ไหม
ห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับเนี่ย นี่ครับ ห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น ถังน้ำกระจก เยี่ยมเลยครับ
เอาบางบางบาง
ยักษ์นั่นเอ้ยนี่เอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ว่าพร้อมเนี่ย